สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ตื่นเช้าเช่นเคย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยค่ะ
วันนี้ เพิ่ม เราจะเพิ่มจนกว่า
จะ
มันจะล้น
ล้น
<laughs> โอ้
อือหือ
แน่นมาก ตีนแน่น ข้อแน่น ปลาทูแน่น แน่นไปหมดนี่ดูเนื้อปลาทู แน่นๆตักไปตรงไหนก็เจอเนื้อปลาทู
เรียกได้ว่าคว้านเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
เจอเลย สวัสดีค่ะ ชาซีม ฝนทิพย์ พี่ฝน
ทักทายทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการปรุงนะคะ
นี่เครื่องยังไม่หมดนี่คะนี่
ยังค่ะ เครื่องเราเยอะ ไม่ต้องห่วงค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีสามร้อยคนค่ะ มาแล้วลูกชิ้นแก้ว
<laughs> ลูกชิ้นแก้ว
อร่อยมากอันนี้ สวัสดีค่ะ คุณอาภัสรา โอ้โห
ต้องบอกเลยว่าแบบมันแน่นจริงๆ ตอนนี้เราจะค่อยๆ อันนี้ไปเรื่อยๆ
ทยอยใส่
มาขายของก่อนแล้วกัน ก็ใครที่อยากจะสั่งนะคะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ น่ากินน่ากินแบบนี้หอมมาก ตอนนี้หอมมาก ท้องไส้เริ่มปั่นป่วนแล้วนะคะ คืออยากกินเหมือนกัน ก็สั่งมาได้เลยนะคะ ใครที่สั่งเป็นหม้อ ตั๊กแตนชลดาไปส่งด้วยตัวเองนะคะ ก็หม้อละ สามพัน บาทนะคะ หม้อเบอร์ สามสิบสอง นะคะ แล้วก็ เอ่อ ค่าส่งต่างหากนะคะ อันนี้กรณีขายเป็นหม้อเนาะ ลูกค้าที่ พรุ่งนี้เนี่ยเราเป็นออเดอร์ออนไลน์ พรุ่งนี้ลูกค้าที่มารับเองหน้าบ้าน ที่เอ่อส่ง Grab นู่นนี่นั่นนะคะ เราส่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด ก็สั่งกันมาได้เลยนะคะ ออเดอร์กันมาเยอะๆนะคะ ที่ LINE S จุดพบพรนะคะ S จุด P O B P O N นะคะ S จุดพบพร แอดไลน์กันมาเลยนะคะ รับรองว่าแซ่บถึงใจแน่นอนนะคะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ by ตั๊กแตนนะคะ เวลาไปส่งเป็นหม้อเราก็จะมีทั้งขนมจีน ทั้งผัก ให้คือพร้อมพร้อมทาน ไปถึงปุ๊บเอาช้อน <laughs> จานทานได้เลยนะคะ คนที่สั่งเป็นชุดก็เช่นเดียวกัน ในกล่องนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยบาทเนี่ย ก็จะมีทั้งน้ำยา ทั้งขนมจีนนะคะ แล้วก็ ผักด้วยนะคะ และที่สำคัญกล่องเนี่ยเข้าไมโครเวฟได้เก็บไปใช้ได้อีกนะคะ ก็สั่งกันมาเยอะๆแล้วกันนะคะ สวัสดีเช้าที่สดใสของทุกคนนะคะ สดใสหรือเปล่า
น่าทานจังเลย เขาว่าน่ากินจัง
ตอนนี้นะคะ เรา กำลังอยู่ในขั้นตอนของการปรุงนะคะ
ล้นๆเลยนะคะ
ล้นๆค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณี
หืมจริงเหรอสวัสดีค่ะพี่หญิง
พี่หญิงบอกว่าเก่งทุกอย่างจริงๆ น้องสาวพี่รักมากมายจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณมากค่ะพี่หญิง
พี่หญิงตื่นแต่เช้าเลย
อืม น่ารักเวอร์
หม้อเบอร์สามสิบสองจ้า
หม้อใหญ่มาก
คือหม้อใหญ่มาก
คนทำหม้อใหญ่
ไม่หมายถึงหม้อ
เอาเหรอ
<laughs> คนละหม้อกัน
คนทำก็หม้อใหญ่ present ทำไมเนี่ย
หอมอ่ะหอมจนหิวเลย
อืม
พี่หญิงไปไหนล่ะคะ เช้าจังเลยวันนี้
พี่หญิงตื่นแต่เช้าเลยอ่ะ
อือหือ
พริกแกงพริกแกง
ขอบคุณทุกๆกำลังแชร์ สวัสดีค่ะ พี่หมาน้อย
ชุบแซ่บ
โอ้
แซ่บ
แซ่บ ขนมจีนค่ะ อือหือ ใส่พริกเข้าไปแล้วสีสวยมาก
เราจะทำล้นหม้อเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า
ล้นเนาะ
เราตั้งใจให้ลูกค้าแบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด
ฝั่งนี้ล้นน่ากลัวเลยแต่ฝั่งนู้นพอดีเลยนะ อือหือ
เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะคะ
โอ้ คุ้ม ยังไงก็คุ้ม
ไม่มีทางเลยที่จะไม่อร่อยเพราะว่าเครื่องแน่นมากทั้งข้อทั้งตีนนะคะปลาทูแน่นมาก
โดยเฉพาะปลาทูเนี่ยพี่แตนพิถีพิถันมากตอนใส่นะคะ ก็จะบี้โรยๆไปเพื่อให้เนื้อมันไม่เกาะตานะคะ
ใช่แล้วปลาทูนี้เราคัดสรรอย่างดีนะ
เกาะตัว
<laughs> ไม่แก้ไงมุกสองบาท
เพื่อไม่ให้เป็นก้อคือบี้บี้อะค่ะ บี้แบบให้มันเป็นผงพร้อมแบบละลาย
อืมของละลายในปากเนาะ <laughs>
อู้หู พี่หญิงบอกว่าพี่หญิงไม่ได้นอนเลยค่ะที่รักช่วงนี้ทำงานฝีมือช่วงกลางคืนนอนกลางวันค่ะ
อือหือ โอ้ขายอะไรหรือเปล่าพี่หญิงจัดไปถ้าค้าขายก็ขอให้ขายดิบขายดีงานฝีมือทำอะไรเนาะ
ทำอะไรจ๊ะพี่หญิง
อุ้ยดูปลาทู ดูดิอีย่อง ปลาทูแน่นมากอ่ะแบบ ไม่อร่อยให้มันรู้ไป
ล้นหม้อแล้วใช่
ไม่ต้องห่วงค่ะเราจัดให้จุก
แน่นๆเลย
จุกจุกแน่นๆจุกๆใช่
ใส่พริกอีกเนาะรสเด็ด ทางโคราชก็ส่งค่ะ
เพื่อความแซ่บ
ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะปลาร้า โอ้โหล้นๆเลยค่ะพี่แตนหม้อนี้
ปลาร้าจุกๆค่ะไม่ล้นไม่ล้น เราจะทำจนพอดีนู่นแหละ ไม่ต้องห่วง
ห่วง ขอบคุณมากค่ะพี่ลูกปาดใกล้ๆรีบไปอุดหนุน
ปักหมุดไลน์ไว้หน่อยเด้อ
นะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้ไลฟ์เพจหรือ YouTube
หยุด เฟซบุ๊ก ค่ะ
อืม Facebook สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน สั่งกันมาได้เลยออเดอร์กันมาได้เลยนะคะรัวๆเลยนะจ๊ะ
ล้นหม้อจริงๆใช่ สวัสดีค่ะพี่ตั๊กแตนเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ทันพี่ตั๊กแตนไลฟ์สด
สวัสดีค่ะ อือหือ
โอ้โห เราไลฟ์
ไลฟ์เยอะบ่อยมาก
ใส่เครื่องแบบไม่กลัวล้นเลยใช่
ต้องบอกว่าใส่เครื่องไม่กลัว ไม่กลัวไม่ได้กำไร คือต้องบอกว่าเครื่องแน่นจริงๆนะคะ
พี่หญิงบอกว่าอยู่เฉยๆไม่ได้เหมือนน้องสาวนั่นแหละช่วงนี้ทำก่ระเป๋าจูดขายเหรอ
นี โอ้กระเป๋าจูด
จูดขายกระเป๋าจูดอะ
กระเป๋าจูด
ยังไงคะ
ใครใครอยากได้กระเป๋าจูดติดต่อพี่หญิงซื้อพี่หญิงเลย
นี่ค่ะ พี่หญิง
พี่หญิงดวงจันทร์สวนีนะคะ
ทัก Facebook ไปเลย
ดีอ่ะพี่หญิงใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ พวกเรางดจัดงานกันนะเนาะเราก็ต้อง แน่นมากเลยก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สั่งซื้อนะคะขนมจีนน้ำยาตีนไก่บายตั๊กแตนแซ่บแน่นอนค่ะ